ถ้าผู้หญิงคนนี้มงทุกคนจะมีปัญหาไหมเห็นแล้วสวัสดีจ้ะที่รักมาพบกับคุณพี่ปีเก้อีกแล้วนะคะ ในรูปแบบของวิดีโอยาวที่เราห่างหายกันไปนาน แต่คราวนี้เราจะมาพูดในเหตุการณ์สำคัญนั่นคือคืนหมาหอน และการประกวด Miss Universe ในรูปแบบ New Era โดยคุณณวัฒน์ต้องพูดได้เลยว่าเป็นการคาดเดานางงามที่จะเข้ารอบได้ยากมาก แต่คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบ สิบแปด คน สิบ คนได้นะคะ ถ้าหากคุณเนี่ยสามารถทำ B Business ได้ชัดเจน แล้วก็มีแฟนคลับที่หนาแน่น แต่เอาเข้าจริงนะ ห้า คนสุดท้ายเป็นอะไรที่เดาไม่ยากเลยค่ะสำหรับ ห้า คนที่คุณพี่ปีเก้จะเอามาพูดถึงนะคะ แล้วก็ขอจัดอันดับว่าใครจะได้เป็นรองอันดับ สี่ รองอันดับ สาม สอง หนึ่ง และมง แต่ต้องพูดก่อนนะคะว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าที่ ห้า จนถึงตอนนี้ณจุดๆนี้ยังไม่ปิดซองสำหรับที่ ห้า มีโอกาสคืนนี้หรือก่อนจะรอบชิงที่ ห้า อาจจะเป็นคนที่เราเซอร์ไพรส์ก็ได้หรือไม่เซอร์ไพรส์ก็ได้ แต่ถ้าณชั่วโมงนี้คุณพี่มาว่าที่ ห้า น่าจะเป็นกิฟต์ค่ะสำหรับกิฟต์นครศรีธรรมราชคนนี้ก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่กราฟค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆออร่าดีขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนตัวคุณพี่ปิเก้เคยเจอน้องกิฟต์นะ ตอนนั้นน้องเขายังหนารูปร่างยังหนายังดูบึกบึนกว่านี้นะคะแต่ว่าล่าสุดน้องก็ลดน้ำหนักมาได้เยอะ แล้วก็สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะ แล้วก็ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าอ่าเราขอพูดในเรื่องของ performance อะไรก่อนก็ดีขึ้นนะจะลงจริตแล้วก็ผมผมเวลาแต่ละรอบค่อนข้างจะแตกต่างเลยทีเดียวนะคะแต่ส่วนหนึ่งที่คุณพี่ปิเก้มีความรู้สึกว่าน้องน่าจะเข้าห้าได้จุดแข็งจุดแรก นั่นก็คือ พี ดี พี ดี มีความแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ต่อยอด business ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรอีก ใครรู้สึกไหมว่าตั้งแต่วันแรกๆที่น้องเข้ากอง คุณณวัฒน์พูดถึงนครศรีธรรมราชบ่อยครั้งมาก อืม พูดบ่อยๆ จนเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ยยังไง น่าจะชอบถูกชะตาน้องเป็นการส่วนตัวหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งที่จะทำให้กิฟไปได้ไกลเลยทีเดียว แต่เอาจริงๆนะ น้องก็คู่ควรนะ ความสูงความสวยทุกอย่างมีสิทธิ์เข้าห้าได้ แต่ติดอย่างเดียวที่น้องอาจจะไปไม่ได้ลึกมากนะ คือถ้าน้องจับไมค์คือ อืมทำใจนิดนึง แต่ใครจะไปรู้พรุ่งนี้อาจจะมีสติก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงที่สี่อ่ะ ก็ยังถือไมค์ได้ดีกว่าน้องกิฟอ่ะเรามาพูดถึงที่สี่กันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณพี่ปิเก้ขอพูดตรงๆเลยนะว่าที่สี่ที่สามที่สองลุ้นจับขยับสลับไปมาจับมือได้ เพราะว่า ตำแหน่งที่สี่ สาม สองเนี่ยจะเป็นจะวัดกันว่าใครมีสติที่สุดนะคะใครมีสติที่สุดใครสติแตกที่สุด <laughs> ก็จะหลุดออกไปนะคะแต่ใครสติดีที่สุดก็จะได้ไปจับมือเช่นเดียวกันนะคะแต่เบื้องต้นณตอนนี้ชั่วโมงนี้นะคะคุณพี่ปีเก้ขอให้น้องคนนี้เป็นที่สี่ก่อนถึงแม้ในใจลึกๆอยากให้ที่สามแต่มันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเอาที่สี่ไปก่อนนะน้องนั่นคือน้องพลอยนะคะน้องพลอยปทุมต้องพูดได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ความสวย ความสูงความ high class มันมีความแบบ อีกไปอีก step มันรู้เลยว่านี่คือ universe นะคะมันคือ universe มันคือความแพงนะคะซึ่งน้องค่อนข้างครบตรงนี้ถึงแม้ว่ารูปร่างน้องจะผอมมากดูเป็นนางแบบเป็นนิดนึงนะคะแต่ทุกๆกิจกรรมทุกๆการ present น้องพยายามแบบโชว์จรงจริตให้คนไม่ไปโฟกัสเรื่องความผอมของน้องมากนักนะคะ เอ่อตอบคำถามดีนะคะแต่ จะเรียกได้ว่าดีแต่ไม่โดนนะคะ มันก็เลยทำให้ อืมเวลาตอบคำถามมันจะมีคนเด่นกว่าเสมอถึงแม้ว่าน้องจะตอบดีแล้วนะคะน้องมีความแบบ กลางๆในการตอบสักนิดนึงยังไม่มีแบบทัชใจแล้วก็ในเรื่องของถ้า business ล่ะถ้า business ก็ต้องพูดได้เลยว่า พี ดี ส้ม น่าจะพาน้องไปได้ไกล connection ของของคุณส้ม น่าจะทำให้คุณวัฒน์อยาก keep ต่อได้ด้วยนะคะหลายๆอย่างองค์ประกอบมองว่าหลุด หลุดห้าคนไม่ได้หลุดห้าคนไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราอาจจะต้อง น้องยังมีลุ้นอยู่นะถ้าพรุ่งนี้นะคะถ้าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เนี่ย พลอยจับไมค์รอบห้าคนแล้วสามารถตอบได้แบบ ชกป้างอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่ออีกสองคนตอบแล้วพาออกนอกทะเลพลอยจะมีสิทธิ์จับมือสูงมากจริงๆสำหรับน้องพลอยและสำหรับที่สามของคุณพี่ปิเก้ที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ได้แก่น้องเดลค่ะ สำหรับน้องเดลคนนี้ในเรื่องของความสูงความสวยเอ่อทุกอย่างไม่มีอะไรให้ติ ดีดีสมบูรณ์แบบเอ่อในเรื่องของ business ก็ดีเพราะว่าไปอยู่ในทีมภูเก็ตนะคะ ทุกอย่างมันลงตัวดีไปหมดเลยสำหรับน้องเดลถึงแม้ว่าจะมีข้อเสียคือในเรื่องการตอบคำถามนะคะเหมือนที่คุณพี่ปิเก้เมื่อเอ่อเมื่อสักครู่นี้พูดไปว่า น้องมีลุ้นเอ่อที่สี่ หรือที่สามแต่มันมามองอีกจุดหนึ่งนะวันที่คุณพี่เห็นในรอบของ Queen ภูเก็ตมีความรู้สึกว่า เฮ้ยพอน้องได้ปลดล็อกการตอบคำถามเหมือนเหมือนสู้ตายในวินาทีสุดท้ายอะเฮ้ยมันตอบได้ดีนะเออแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นแบบลูกผีลูกคนแล้วทำได้ดีอีกอะคือแบบ จับตานะ ถ้าคนอื่นเนี่ยอะอย่างพลอยยังมีความตอบกลางๆไม่โดนนะคะไม่แย่แต่ไม่โดนเอ่อแพรว ลุ้นชิบหายเลยคนเนี้ย พูดหยาบ <laughs> ขอโทษค่ะ เอ่อแต่น้องเดลก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ ก็ยังไม่กล้าคิดนะว่านางจะตอบดีไม่ดี คือกลายเป็นว่าตอนนี้ลุ้นกันทั้งสามคนเลย แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสามคนนี้ใครดึงสติได้ดีได้ได้ก่อนกันนะคะ ก็จะรอดนะคะ แต่เบื้องต้นเราคิดว่าเดล ถ้าวินาทีเขาเรียกว่าอะไรอะหมาจนตอกวินาทีที่แบบเป็นวินาทีชีวิตอะระวังนะ เดลจะทำให้ทุกคนตื่น แล้วทุกคนจะสะพรึงในการตอบคำถามของเดลยกเว้นว่าเดลจะสติแตกอ่ะสำหรับที่สองของคุณพี่ปีเก้นะคะ ให้กับแพรวนะคะ น้องแพรว <laughs> ไม่มีอะไรให้ติเลยคือออร่าพูดได้เลยนะ เป็นหน้าไทยที่ที่สามารถสู้วีนาได้ สามารถสู้วีนาได้ แต่สิ่งเดียวที่เราลุ้นทุกรอบแล้วก็เป็นปัญหาของแพรวทุกรอบ นั่นก็คือสติตอนตอบคำถาม เรายังจำแพรวได้ตอนตอบคำถาม Miss Thailand World ตอบดีมากเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็นแพรวที่ตอบคำถามแบบนี้อีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับแพรว แพรว หนูนอนรอจับมือแล้วลูก นะ ยังไงห้าคนคือนอนแน่นอน ลองเอ่อจับมือก็น่าจะเป็นไปได้ แต่กลัวใจจะไปตกอยู่ที่สี่ที่ห้าจังเลยถ้าหนูไปสติแตกเสียก่อนนะคะ น้องแพรวค่ะ ไม่สติแตกนะคะ ดึงสติควบคุมสตินะคะ เป็นเรื่องเดียวเอ่อถ้าเกิดว่าแพรวสามารถดึงสติตรงนี้ได้นะ ลึกๆคุณพี่ปีเก้มีความรู้สึกว่าคุณณวัฒน์เอ็นดูแพรวมากเลยอะไม่น่าจะหลุด ถ้าตอบคำถามดียังไงก็ไม่หลุดจับมือ แต่ที่ผ่านมายังแพรวยังไม่เคยทำให้คุณพี่ปีเก้รู้สึกสบายใจในการตอบคำถามเลยนะคะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่แฟนคลับน้องแพรวสวดมนต์นะคะ เอ่อพระสุนทรีวานีดึงสติให้แพรวมีสติในการตอบคำถามได้มากที่สุดนะ เพราะเราคิดว่าน้องศักยภาพของแพรวอ่ะไม่ควรต่ำกว่ารองหนึ่ง ควรได้ควรได้รองหนึ่ง หรือมากกว่านั้น ภาวนาค่ะสำหรับที่หนึ่งได้แก่อ่ะอ่ะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ ใครๆก็รู้ค่ะ <laughs> เราจะไม่ดัดจริตกันนะคะ ก็คือวีนาค่ะ มันมาถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะ โดยที่ โดยที่ไม่มีคอข้อรหาใดๆทั้งสิ้นนะคะแบบหมดจดจริงๆนะคะเพราะว่าในทุกๆกิจกรรมที่ผ่านมาวีนาสอบได้เกรด A นะคะเต็มสิบได้สิบเอ็ดเต็มสิบได้สิบสองนะคะเกิน limit เกินมาตรฐานนางงามมากๆนะคะของในปีนี้นะคะต้องพูดได้เลยว่าวีนาตอนนี้มองไปอีกหนึ่ง step ก็คือว่าน้องเป็นตัวแทนประเทศไทยของเราไประยะใหญ่แล้วล่ะแต่ก็พรุ่งนี้แค่ประกวดตามพิธีเฉยๆนะคะอ่ะสำหรับวีนาเป็นผู้หญิงที่เราต้องชื่นชมเลยนะว่าชัดเจนมากโธ่ตั้งแต่ก่อนที่น้องตั้งแต่ที่ลิขสิทธิ์ยังไม่หลุดจาก ที พี เอ็น แล้วก็ลิขสิทธิ์หลุดมาอยู่ทางคุณวัฒน์วีนาก็ยังประกวดและวันแถลงข่าววีนาก็เป็นคนแรกๆของการเดิน present ว่าจะมาประกวด Miss Universe Thailand ในลิขสิทธิ์ของคุณวัฒน์น้องเต็มที่ทุกกิจกรรมนอนแทบจะไม่ได้นอนหรือนอนน้อยมากเพราะว่าน้องจะต้องเอาไปทำนู่นทำนี่ตลอดนะคะซึ่งมันผมบอกเลยว่าทุกๆกิจกรรมทำได้ดี present ได้ดีเต็มที่กับทุกกิจกรรมทำตามแผนยอดคงยอดขาย Business ครบ สี่ บี ห้า บี ครบ ถ้าตกรอบพรุ่งนี้หรือถ้าไม่ได้มงไม่คุ้มนะคะคุณวัฒน์พูดเลยไม่ไม่อย่าเล่นเกมกับกับอะไรอย่างนี้กับแฟนนางงามนะคะแล้วคิดว่าคุณวัฒน์ฉลาดพอจะไปเล่นเกมเพราะว่าวีนาเขาครบจริงๆนะคะเอ่อก็หวังว่าพรุ่งนี้เราอยากเห็นวีนาใส่ชุดสวยๆคู่กับมงกุฎนะคะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะดูกันแบบไม่ตื่นเต้นแต่พรุ่งนี้จะเป็นโชว์ของวีนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะตอบคำถามให้ดีคือน้องอ่ะเป็นคนตอบคำถามดีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าตอบคำถามให้ได้เหมือนตอนที่น้องตอบเรื่องของการศึกษาที่สระบุรีเมื่อ สองสาม อีเวนท์ที่ผ่านมานะฮะตอบแล้วให้ปั้งให้จึงอ่ะให้มันจบตบทุกๆคนปังจะเป็นโชว์ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า แบบสมบูรณ์ที่สุดและตอนนี้คุณพี่ปิเก้มองวีนาไปไกลถึง Universe แล้วถ้าวีนาสามารถทำแบบนี้ได้นอนรอ top ห้าแล้วนะนอนรอ top ห้าและมีลุ้นมากเลยเราเพิ่งได้มง Miss World ไปเราจะมีโอกาสได้เห็น Miss World จับมือกับ Miss Universe ที่เป็นผู้หญิงไทยทั้งคู่ มันจะเป็นจริงไหมล่ะ อ่า และนี่ก็คือโพลคืนหมาหอนของคุณพี่ปีเก้นะคะ โพลของกระเทยแก่อย่าอิน อย่าดราม่าดิฉันไม่ใช่กรรมการนะคะ ดูกันเพลินๆค่ะ สบายๆ อ่า แล้วโพลของคุณล่ะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย คุณให้ใครกันบ้างเนี่ยมาเมาส์มอยไม่เดี๋ยวมาเมาส์มอยไอ้เดี๋ยวไอ้ มาเมาส์มอยกันบ้างนะคะ <laughs> อ่ะ ต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าอาจจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวก็ subscribe กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กันค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย